เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร เสด็จไปประทับที่พระเชตวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางมัลลิกาเทวีพระมเหสี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง และได้ถวายอธิสถานกับพระพุทธเจ้า อธิสถานนี้เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ จะมีคนถวายอธิสถานครั้งเดียวในชีวิต และคนที่ถวายอธิสถานได้ต้องเป็นผู้หญิง พระนางมัลลิกาเทวีตั้งใจจะถวายอธิสถานนานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลต้องการถวายให้ยิ่งกว่าชาวนครทั้งหมด พระนางจึงได้กราบทูลพระองค์ให้รับสั่งเขาทำดังนี้ ทำมณฑปสำหรับนั่งในวงเวียน ทำด้วยไม้สาละและใช้ไม้ขานางเอาไว้ทางขา ทำเป็นโต๊ะ เพื่อบรรดาพระสงฆ์ห้าร้อยรูปนั่ง ส่วนพระที่เกินห้าร้อยก็นั่งนอกวงเวียน ให้ทำเศวตฉัตรห้าร้อยคัน ช้างห้าร้อยเชือก จะถือเศวตฉัตรกลั้นอยู่เบื้องหลังให้ภิกษุห้าร้อยรูป ให้ทำเรือด้วยทองคำแท้ๆ มีสีสุกสักแปดลำ หรือสิบลำ และเรือเหล่านั้นจะอยู่ท่ามกลางมณฑป และจะมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งนั่งบดของหอมในระหว่างภิกษุสองรูป คือภิกษุสองรูปมีเจ้าหญิงหนึ่งองค์นั่งบดของหอมถวาย และเจ้าหญิงอีกหนึ่งองค์จะถือพัดถวายแด่ภิกษุสองรูป พระห้าร้อยก็เจ้าหญิงห้าร้อยเข้าไปแล้ว และเจ้าหญิงที่เหลือจะนำของหอมที่บดมาใส่เรือทองคำทุกๆลำ เจ้าหญิงบางพวกจะถือดอกอุบลเขียวคือดอกบัวเขียว เคล้าของหอมที่ใส่ไว้ในเรือทองคำเพื่อให้ภิกษุรับเอากินอก เจ้าหญิงหนึ่งพันองค์อาจจะเป็นลูกบ้างเป็นหลานบ้างเป็นเหลนบ้าง คำว่าเจ้าหญิงส่วนใหญ่จะเป็นลูกของกษัตริย์ และเป็นลูกของกษัตริย์ข้างเคียงคือน้องๆรองลงไป พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ถวายอาหารอันประณีตแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พร้อมของใช้ในโรงทานทั้งหมด เรือทองคำเตียงตั่งทั้งหมด ทานทั้งหลายเหล่านี้ เป็นทรัพย์ประมาณ สิบสี่โกฏ ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงบริจาคในวันเดียว พระนางมัลลิกาเทวีเป็นคนดีมาก มีจริยาเรียบร้อยทั้งกายวาจาใจ การอยู่กับพระราชสวามีก็คอยเอาอกเอาใจทุกอย่าง คอยประคับประคองทุกอย่าง ไม่เคยสร้างความสะเทือนใจแก่พระราชสวามีเลย ทั้งทั้งที่พระองค์มีเมียตั้งร้อยคน มันก็น่าจะช้ำใจและที่คนมาแย่งตำแหน่งของตัวเอง แต่นางไม่เคยกล่าวคำหยาบหรือแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นที่สะเทือนใจของบุคคลอื่น และเป็นคนที่มีกำลังใจหนักแน่น มีเหตุผลมีความรักมีความเมตตา ปราณีในภรรยาที่เหลือที่มาหลังลูกทุกคน จะเป็นลูกของใครก็ตาม ท่านก็ถือว่าเป็นลูกของท่าน เพราะท่านเป็นเมียหลวงเป็นแม่ใหญ่ กำลังใจอย่างนี้หาได้ยาก ต่อมาวันหนึ่งเวลากลางคืนไฟดับแล้ว ตอนดึกพระนางอยู่ข้างพระสวามี ปวดปัสสาวะก็ลุกขึ้นไปนอนนะขึ้นไปจากที่นอนเพื่อจะไปปัสสาวะ แต่ก็บังเอิญเท้าข้างขวาไปสะดุดเท้าพระสวามีเข้า เพียงเท่านี้นางก็เสียพระทัยเป็นอย่างมาก คิดว่าความชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเรา ทรงแสดงความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้สะอึกสะอื้นจนนอนไม่หลับ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ถามว่าน้องหญิงเสียใจเรื่องอะไร นางก็ทูลให้ทรงทราบว่าหม่อมฉันเลวมาก ขอประทานอภัยแก่พระราชา พระองค์ก็บอกว่าให้อภัยทุกอย่าง ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเพราะไม่เจตนาให้เลิกการเสียใจ เมื่อพระองค์ปลอบนางนางก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่าข้างในมันก็ข้องคิดว่าเราเกิดมาไม่น่าสร้างความเร็วอย่างนี้ ตัวนี้แหละที่ฝังในนะฝังในใจของพระนางตลอดเวลา การต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน เวลานั้นพระนางมัลลิกาเทวีก็ทรงสิ้นพระชนม์เมื่ออายุประมาณห้าสิบปี ก่อนจะตายจิตของพระนางหวนนึกถึงว่าเราเร็วที่เอาเท้าไปสะดุดเท้าของพระสวามีกำลังใจก็เศร้าหมอง แต่ว่าความดีของพระนางมีมาก พอจิตออกจากร่าง ร่างกายของพระนางก็เป็นนางฟ้าแบบสมบูรณ์แบบ แพรวพราวเป็นระยับมีเนื้อเป็นแก้ว สวยสดงดงามสว่างไสวเป็นกรณีพิเศษ ถ้าจะเทียบกับนางฟ้าก็เป็นนางฟ้าอันดับหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ทว่าร่างกายแทนที่จะไปกลับที่สวรรค์กลับไปนรก เอาแค่ตาตุ่มข้างขวาที่สะดุดพระราชสวามีไปแย่ในนรกให้ไฟไหม้อยู่เจ็ดวันมนุษย์ ความจริงนรกแต่ละขุมวันเวลามากเหลือเกิน นรกขุมที่อายุน้อยที่สุดอย่างสัญชีพนรก ต้องใช้เวลาเก้าล้านปีของมนุษย์ จึงจะเท่ากับหนึ่งวันของเขา ฉะนั้นการเอาเท้าแค่ตาตุ่มไปแย่ในไฟนรกแค่เจ็ดวันมนุษย์ ถ้าในเมืองนรกก็รู้สึกว่าแป๊บเดียวแล้วยกขึ้นมาเท่านั้นเอง มันเร็วมากถ้าเปรียบเทียบเวลากัน แต่นานเจ็ดวันในโลกมนุษย์ก็นึกว่าเจ็ดวันมันไม่ร้อน หรือมันไม่หนัก ตามธรรมดาใครเอาธูปแดงๆหรือก้นบุหรี่มา โดนแป๊บเดียวเราก็สะดุ้ง มันก็ยังร้อนเหมือนเดิมมันก็ยังเจ็บต่อไปด้วย ในระหว่างเจ็ดวันที่พระนางมาริกาเทวีสิ้นพระชนม์แล้ว เวลานั้นพระพุทธเจ้ายังประทับอยู่พระเชตวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตั้งใจไปกราบทูลพระองค์ว่าพระนางมัลลิกาเทวีมเหสีตายแล้วไปอยู่ที่ไหน เพราะนางมีจริยาเป็นเลิศตั้งใจปฏิบัติทุกอย่างบุญบารมีก็สร้างไว้อย่างหนักกว่าใครทั้งหมด ถวายอธิษฐานไม่มีใครสามารถทำได้แต่พระนางทำได้การทำให้หมองใจนิดหนึ่งไม่มีตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระจิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้าตรัสตรงๆว่าเวลานี้พระนางมัลลิกาเทวีไปอยู่เมืองนรกและเอาเท้าไปแหย่ในไฟนรกแค่ตะตุ่มนานเจ็ดวันมนุษย์ ถ้าตัดเพียงเท่านี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลจะไม่ยอมทำบุญอีกต่อไป จะไม่สร้างความดีอีกต่อไปเพราะความดีที่พระองค์ทำนั้นไม่เท่ากับพระนางมัลลิกา เทวีได้ทำดีขนาดนี้ยังลงนรกและพระองค์สั่งคนติดตารางบ้างสั่งประหารชีวิตบ้างสั่งเนรเทศบ้างรบกับเมืองโน้นเมืองนี้บ้างยังสร้างกรรมที่เป็นอกุศลมาก คนที่มีความดีขนาดนี้ยังตกนรก คนอย่างเราก็พ้นไปไม่ได้ เราก็สร้างแต่ความชั่วเรื่อยไปดีกว่าถึงอย่างไรก็ไม่ต้องตกนรก คือพระพุทธเจ้าท่านกลัว ว่าพระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย จากที่ว่ามีความศรัทธาในบุญ ศรัทธาในบาปก็จะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือ ไม่เชื่อในบาปในบุญอีกต่อไปก็เลยทำชั่วไม่รู้จักหยุดหย่อน พระพุทธเจ้าก็เลยทรงยับยั้งกำลังใจของพระเจ้าปเสนทิโกศลเวลาเสด็จไปเฝ้า เพื่อจะถามเรื่องนี้ก็ทรงบันดาลให้ลืมเรื่องนี้ถึงเจ็ดวัน เมื่อถึงวันที่แปดพระนางมาริกาเทวีพ้นจากนรกไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานที่เป็นอยู่มีความสุขมาก พระพุทธเจ้าก็เลย บอก นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า นะพระเจ้าพระนางมาริกาเทวีนั้นเนี่ยอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพยวิมานแล้วก็มีความสุขมาก เพราะนั้นเราเนี่ยต้อง ระวังเรื่องจิตใจให้มากนะ อย่าประมาทในชีวิต อย่าคิดว่าทำบุญแล้วไปทำบุญแล้วก็แล้วไป มันนึกถึงบุญตัวเองเอาไว้ นะ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในกาลก่อน จงอย่าไปตามนึกถึงมัน นึกถึงความดีที่ทำไว้แล้วเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำจิตให้จะให้ให้ระลึกถึงบุญตลอดเวลา เพื่อบุญจะนำพาเราไป สู่สุคติสวรรค์นิพพาน ก็ขอฝากไว้ให้คิดด้วยความปรารถนาดี จาก ปู่ลิงลม เจริญพร